อุ๊ยสวัสดีค่ะคุณลูกค้าทั้งหมด2เหรียญนะคะโอเคค่ะรีดไถเงินง่ายจริงๆคนนี้ <chuckles> แต่อยากจะเรียกมากกว่าคำว่าลูกค้าค่ะพอจะเป็นไปได้ไหมคะไม่เป็นไรค่ะคุณซื้อไปทำอะไรกันคะเนี่ย <chuckles> ไม่ใช่ของผิดกฎหมายใช่ไหมคะเป็นอะไรก็ได้เพื่อรักคุณครับอุ๊ยตายแล้วเขารู้สึกเหมือนว่าคุณลูกค้าพอจะทราบไหมคะว่าแถวนี้มีโรงพยาบาลตรวจอาการเกี่ยวกับสมองบ้างไหม อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ แน่คนแถวนี้นี่กินแต่ของเดิมๆดีนะเนี่ย Somnoi ไม่ได้ว่านะ หนูจะทำเสียงให้หวานขึ้นเผื่อลูกค้าจะเดินเข้ามาเร็วขึ้น อืม สวัสดีค่ะคุณลูกค้ายินดีต้อนรับนะคะ น่ารักจังเลยอุ๊ยทอนแค่1เหรียญเองขอบคุณนะคะคุณลูกค้าเชิญคนต่อไปได้เลยค่ะทั้งหมด33เหรียญค่ะขอบคุณค่ะอุ๊ยคุณลูกค้าสวัสดีนะคะคุณลูกค้าแต่ทำไมเสียง Somnoi มันเปลี่ยนไปเองนะโอ้โฮคราวนี้มาพร้อมกับ บัตรใหญ่ๆอันนั้นคือเอามาจีบ Somnoi หรือเปล่าคะ Somnoi ชอบมากเลยค่ะรูดทีหนึ่งโอ้โฮขอบคุณมากเลยนะคะคุณลูกค้าโอ้โฮ40เลยเหรอพี่ เราได้กำไรมา200น้อยกว่าเมื่อวานไม่เป็นไรค่ะเพราะเราซื้อของใหม่มาลงเนาะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนของที่ได้กำไรที่สุดของเราจะเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกเพราะงั้นเราเอามาอีกสักลังหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค มาแล้วค่ะคุณลูกค้า เราลองเปลี่ยนอารมณ์ดูไหมโอ้โฮเสียง แอะแฮกเปลี่ยนอารมณ์เป็นเสียงแบบไหนดี เป็นอะไรดีอะพี่สาวเหรอ Somnoi ก็เป็นพี่สาวอยู่แล้วอะก็เรียกน้องชายเฮ้ยๆเอาเงินมาดิเออโอ้โฮทำได้ดีมากเออไปได้ไปได้ไปเออไปได้เออเอามา ซื้อเยอะใช้ได้นะลูกที่บ้านกินกันหลายคนเหรอ เออๆบอกน้องชายฝาแฝดเองด้วยว่าซื้อเยอะๆอย่างงี้เหมือนกันนะโอเคๆลูกเอาเงินทอนไปลูกไปๆบ๊ายบายบ๊ายบาย เออเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนอยู่เนาะ <giggles> โอ้โฮโอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้โฮเสียงไม่หวานทีเดียวพวกแกเป็นงี้เลยเหรอ อาเอาไป <coughs> เราเปลี่ยนเสียงอีกสักรอบหนึ่งก่อนที่คอ Somnoi จะแตกโอ้โฮโอเคต้องเปลี่ยนอย่างไวเลยอึ๊บอึ๊บ <chuckles> สวัสดีนะคะคุณลูกค้า มารับอะไรดีคะเนี่ย อ๋อทั้งหมด9เหรียญ ขอบคุณค่ะเชิญคุณลูกค้าคนต่อไปได้เลยนะคะ <chuckles> ขอสุดท้ายเออพอเหอะ เราเล่นกันพอแล้วคุณลูกค้าเชิญเลยค่ะขอบคุณนะคะขายดีอารมณ์ดีจังเลยเพิ่งจะเที่ยงแต่ก็ทำเงินไปได้เยอะใช้ได้แล้วนะฉัน ชอบๆๆๆรู้สึกเหมือน Somnoi เสียงนี้จะดีสุดแล้วทุกคนให้บัตรเครดิต Somnoi มาตลอดเลย ทั้งหมด3เหรียญนะคะ Somnoi ไม่น่าพูดทักขึ้นมาเลยใช่ไหม Somnoi อยากได้ผลิตภัณฑ์เพิ่มแล้วไงเฮ้ยซื้อได้แล้ว เย้ได้ผลิตภัณฑ์เพิ่มโอ้โฮสวัสดีค่ะคุณลูกค้าโอ้โฮโอ้โฮกินน้ำตาลเยอะขนาดนั้นระวังเบาหวานนะคะคุณลูกค้าเราจะไม่ได้เห็นฟันสวยๆนั่นอีกแล้วสินะเดี๋ยวเราจะ ดูของที่เราซื้อได้ค่ะนี่ทุกคนมันเพิ่มมาแล้วตอนนี้เราจะเอาอันนี้มาแทนสัก2ชั้นซื้อเลยคุณลูกค้าคะคือว่าแฟน Somnoi Somnoi สถาปนาตัวเองเป็นแฟนเลยแฟน Somnoi นี่ไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะตั้งแต่ที่ Somnoi บอกว่าจำหน้าไม่ได้แม่สาว ผมทอง แย่แล้ว Somnoi จำคนรักของตัวเองไม่ได้เหรอ <chuckles> เขางอนอะไร Somnoi หรือเปล่านะคะถ้าเดินผ่านกันก็รบกวนหน่อยนะคะตามดูให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะคุณลูกค้ารบกวนคุณลูกค้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะโอเคเราจะปิดร้านไปก่อน ตอนนี้เราจะซื้อของมาเพิ่มนะคะอย่างเดิมนะคะน้ำมันมะกอกเป็นตัวทำเงินของเราเนาะสัก4เราจะเอา นมมาด้วย นม1ขนมปัง1แป้ง1เดี๋ยวลองเอาพวกนี้มาลงดูก่อนชาดำ และ กาแฟ ซื้อกระชึงโอเค ไปติดนะคะเดี๋ยวลูกค้าเดินไม่ได้ลูกค้าบอกว่าเมื่อกี้เดินติดอะไรก็ไม่รู้ ฮึบโอเค น้ำขวด น้ำขวดอยู่ฝั่งเดียวกับพวกของกินพวกนี้แล้วกันต้องวางในตู้แช่แข็งโอเคงั้น drop ไว้ก่อน อันนี้ก็น้ำขวดอ่ะ drop ไว้ก่อน อันนี้ olive oil olive oil มานี่ น้ำมันมะกอกนะคะดีต่อสุขภาพนะคะแต่อย่ากินเยอะไปนะคะสุดท้ายก็ความดันอุ๊ยตังค์ไม่พอแย่ละสงสัยต้องเปิดร้านฉุกเฉินไว้ก่อนคุณลูกค้าคะอย่าเดินไปเหยียบอะไรแปลกๆนะคะขออภัยด้วยนะคะที่มันอาจจะมีของวางระเกะระกะเล็กน้อยเดี๋ยวจะเอาของที่บล็อกทางเดินออกให้นะคะขอเวลาครู่หนึ่งค่ะ อุ๊ยบล็อกทุกทางเลยค่ะคุณลูกค้าเดินเพ่นพ่านเกินไปหน่อย อิ๊บ งั้นเราคงต้องเอาของที่วางขายง่ายๆได้ก่อน โอเคมาแล้วค่ะคุณลูกค้า ปั๊บๆๆๆอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวก่อนขอโทษนะคะที่รักพอดีเมื่อกี้จำหน้าไม่ได้หมายความว่ายังไงคะที่จำหน้าไม่ได้นะเออๆๆอา Somnoi หมายถึงว่าอยากจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานๆน่ะค่ะก็เลยหาข้ออ้างไปงั้นไม่เป็นไรค่ะอย่าลืมอีกแล้วกันนะคะคราวหน้าหน้าฉันน่ะเฮ้ยโอ้ตายจริง Somnoi ทำอะไรลงไปกัน นี่สินะความรู้สึกตัวเมียที่เขาบอก ไม่เป็นไรขายของก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อกระเป๋าไปให้จะได้ใจเย็นลงใช้วิธีไม่ดีเลยทุกคนอย่าไปทำตามนะเราต้องเอาใจใส่คนที่เรารักขอบคุณค่ะคุณลูกค้าอุ๊ยตังค์พอสำหรับตู้แช่แล้วตู้แช่ของฉัน มาเลยตู้แช่ของฉันซื้อปั๊บปัง มาแล้วตู้แช่อุ๊ยที่รักกลับมาอีกแล้วเหรอเขาไม่ได้นินทาอะไรตัวเองเลยนะเขาขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจไว้ชีวิตเขาด้วยโอ้ช่วงนี้เงินเริ่มได้เยอะขึ้นแล้วแฮะ อุ๊ยที่รักชอบกินชาเหรอเดี๋ยวเขาชงให้ตัวเองกินเปล่าไปแล้วเมื่อกี้ฉันเหมือนได้ยินอะไรนินทาก็ไม่รู้อะอุ๊ยๆๆหูดีจังคะฮะอุ๊ยๆเปล่าครับเดินไปแล้วแท้ๆออกจากเคาน์เตอร์ครู่หนึ่งคุณลูกค้ารอครู่หนึ่งนะคะขออนุญาตทำการยักยอกเอ๊ยไม่ใช่หมายถึงว่าเก็บของเข้าชั้นมากเลยขอบคุณค่ะอ้าวเฮ้ยเกินจัดไม่เป็นไรลบไป300ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตอนเนี้ยเรามีสินค้าใหม่มาลงแล้ว เชิญค่ะคุณลูกค้าอุ๊ยคุณลูกค้าคนนี้เหมือนเดิมเฮ้ยมองกี่ครั้งก็ยังน่ารักไม่ได้ ไม่ได้เรามีแฟนแล้วค่ะออกจากแคชเชียร์ไปด่วนๆๆๆมูบๆๆๆเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เอาฮึบๆๆๆๆเร็วๆๆโอเคมาที่ฉัน สวัสดีค่ะคุณลูกค้าที่เหมือนเห็นอะไรวิ่งผ่านหน้าเลยค่ะเหมือนกับผี แบบผีผีเลยเหรอคะคุณลูกค้าอาจจะพบเจอกับ บางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาดเฉยๆนะคะไม่ต้องไปสนใจหรอกนะคะเออเหรอคะโอเคค่ะเพื่อความสวยงามเนาะเราจะมา built in กันอีกทีในวันสุดท้ายเลยโอเคอุ๊ยคุณลูกค้ากินชาก็ไม่แย่นะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะแต่อย่ากินเยอะเกินไปนะคะรอบที่แล้วก็ซื้อน้ำตาลไปเดี๋ยวคราวนี้อัดกาเฟอีนเข้าไปอีกเดี๋ยวหัวใจจะวายแล้วกลับมาซื้อของหนูไม่ได้หนุนกันอุ๊ยที่รักมาแล้วกำลังซื้อของนี่เห็นไหมตัวเองเขาวาง shelf ใหม่แล้วนะมีเย็นๆด้วยขอบคุณนะคะตัวเองโอ้ซื้อนมซื้อน้ำเต็มเลยอันนี้ซื้อไปเลี้ยงเขาหรือเปล่าเลี้ยงฉลองที่เราจะได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมตัวเอง ตัวเองพูดกับเขาเลยสิตัวเอง จะทำอะไรผิดไปเป็นร้านสะดวกซื้อที่ของไม่ค่อยครบสักเท่าไหร่แต่ก็ทำให้ Somnoi คำนวณเลขได้ง่ายดีนะอ้าวเฮ้ยหมดวันแล้วเหรอนี่ฉันปิดร้านแค่ตอน3 ทุ่มเองเหรอ เมื่อกี้มันติดลบไปเท่าไร Somnoi มองไม่ทันขอเวลาครู่หนึ่งค่ะวันนี้วันที่7แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มตกแต่งร้านเลยแล้วกันนะ เปิดร้านแบบสวยๆทีเดียวให้ลูกค้ามาดูเลย ว่าแต่ยี่ห้อมันคุ้นๆหรือเปล่าทุกคน หน้าตาเหมือนกับยี่ห้อที่แบบอะไรอะแมลงดาว ดาวแมลงเราต้อง built in จากตรงนี้แน่เลย นี่ไง เราสีอะไรดีสีฟ้าสีฟ้านี่มันสบายตาค่ะทุกคนปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะซื้อ โอ้ยแพงชะมัดเลยอะ ซื้อแค่เก้าอี้ก็ได้เนาะเก้าอี้แบบเนี้ยเหมาะเหมาะเหมาะมากเลยกำลังดีเลยพอดีเป๊ะซื้อ2ตัวปะชง เรียบร้อย เหลืออยู่100เดียว ให้คุณลูกค้ามานั่งรอแถวแถวนี้แล้วกัน ปึ๊บเผื่อคุณลูกค้ารอนานเกินไปก็สามารถนั่งรอได้แบบว่ามากับแฟนอย่างเงี้ยแฟนชอปปิงแล้วก็เลยต้องนั่งรอ เยี่ยม ทีนี้เราก็เปิดร้านกันได้แล้วเห็นไหมสวยงามเหลือ100ซื้ออะไรได้บ้างไหมอะเฟอร์นิเจอร์ตารางเหรอ table แน่เลยสักอันหนึ่งแล้วกันนะเหลืออยู่2เหรียญว้ายหมดตัว เอออันนี้อะไรอะทำไมคุณลูกค้าเดินออกไปเหรอคะหนูทำอะไรผิดเหรอคะมันแพงไปเหรอคะ มันมีของแพงไปทุกคนคุณลูกค้าโอ้โฮตายแล้วแล้ว Somnoi หยุดไม่ได้ขอเวลาครู่หนึ่งนะคะ27ขอบคุณค่ะ ที่นี่รับแต่คนรวยค่ะอ๋อขอโทษๆไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เดี๋ยว Somnoi แก้ราคาให้นะคะ เดี๋ยวนี้ชาก็แพงให้ตายเหอะ 10ก็ได้ โอเค ตามนี้ค่ะคุณลูกค้า มีอะไรแพงไปอีกไหม อันนี้แพงไป ลดให้เหลือ9ก็ยังแพงไป ครู่หนึ่งค่ะคุณลูกค้า เพื่อลูกค้าล้วนๆเลยค่ะ โอเค ไม่มีคนบ่นแล้ว ทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมร้าน Somnoi ถึงขาดทุนได้ คำตอบนั้นง่ายนิดเดียว ทุกคนเห็นกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงนั้นไหมคะ ในร้านนี้มีกล้องวงจรปิดทั้งหมด4ตัว และกล้องวงจรปิดทั้ง4ตัวนั้น มีเพียงแค่2ตัวที่ใช้ค่ะ ทุกคนเห็นอันไหนขึ้นแดงทุกคนก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าไหนเปิดอยู่อะติดไว้แบบไม่ให้มีคนมาขโมยของถ้าคิดว่าคนที่นี่จะแสนดีขนาดนี้ขนาดวางของไว้ข้างนอกยังไม่มีใครกล้าแตะเดี๋ยวเราจะแอบเดินไปดู ร้านอื่นบ้างเนาะเมื่อกี้ Somnoi แอบเห็นร้านอื่นอยู่ เดี๋ยวมานะคะครู่นึงนะคะคุณลูกค้า นี่ข้างๆมีเต็มเลย โอ้ทุกคนเล่นเกมดึกเหมือนกันนะอุ๊ยที่รักที่รักมาหาเขาเหรอวันสุดท้ายที่รักรู้ว่าเขาจะไม่อยู่ในเมืองแล้วใช่ไหมใช่แล้วจ้ะเดี๋ยวฉันเองก็คงจะออกไปเหมือนกันไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะที่รักจ้ะถ้าสักวันหนึ่งมันมีจริงในความฝันของเขาในความฝันของเธอไว้เจอกันนะที่รักลาก่อน ที่รักทำให้ level up เลยขอบคุณครับ ความรักของเราจะเป็นตำนานแม้ว่าจะแค่ในใจฉันก็ตาม อุ๊ยที่รักกลับมาอีกครั้งมาดูเขาอีกรอบเหรอตัวเองฉันมาบอกเลิกเธอน่ะ อะไรนะฉันมาบอกเธอนะจ๊ะที่รักถ้าเธอจะต้องไปฉันก็คงจะต้องมีคนใหม่เธอเข้าใจใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่ฉันเข้าใจฉันเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ไว้เจอไม่สิ ลาก่อนนะที่รัก ลาก่อนครับ เราจะจำเธอตลอดไป ใจก็เศร้าแต่มือยังต้องทำงานอยู่เป็นไรไหมครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับไม่เหลือ ไปดีกว่า <chuckles> มันก็จริงเราต้องแยกย้ายกันไปเติบโต Somnoi ก็คงจะอยู่แต่กับเกมนี้ไม่ได้ <chuckles> เอาที่รักกลับมาอีกทำไมเนี่ย <chuckles> ที่รักกลับมาอีกทำไมอ่ะเฮ้ยกลับมาทำอะไรอ่ะฉันกลับมาไม่ได้เลยไงฉันมาซื้อของเฉยๆอ่ะ พอดีไข่ที่บ้านหมดเพิ่งนึกได้เมื่อกี้ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วเหรอไม่ ลาก่อนที่รักอย่าให้เห็นเดินกลับมาอีกนะ Somnoi จะตีให้ตายเหอะเราได้กำไรเป็น 1,051 เลยทุกคนเย้ตอนนี้ปิดร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะถึงวันที่8แล้วเราทำสำเร็จในการได้กำไรเนาะถึง Somnoi จะไม่ได้ตั้งความคาดหวังหรืออะไรไว้เลยแต่อย่างน้อยเราก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมมีโต๊ะมีที่นั่งให้ลูกค้า เรานั่งได้ไหมเนี่ยโต๊ะอุ้ยนั่งได้แล้วก็มี ตู้เย็นแล้ว ตู้เย็นนี่มันกินไฟมากเลยนะทุกคนแสดงว่า Somnoi ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะในการที่จะมีตู้เย็นนะคะ แล้ว Somnoi ก็ยังมีกล้องวงจรปิดที่แม้ว่าจะเปิดจริงๆก็เปิดแค่ตัวเดียวนั่นแหละตัวนี้มันปิดไว้เพิ่งเห็นแล้วจะไปเดินดูข้างหน้ากันบ้าง โอ้เขาทำแมปมาสวยนะน่ารักมากเลยอ่ะชอบจัง นี่ค่ะตรงนี้ก็คือสมมติถ้ามีคนมาเล่นนะจอยตรงนี้ก็จะมีร้านมาเปิดใหม่ที่นี่นั่นเองคู่แข่ง Somnoi Somnoi ก็ไม่รู้สินะ Somnoi ก็ ลาก่อนนะคิตตี้ เรารักกันแค่ชั่วครู่แต่ความรักเราจะขโมยได้ไหมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้โอเคสวัสดีครับ ขอจะสมัครเป็นพนักงานได้ไหมเนี่ยอุ๊ยสวยจริงหุ่นดีแซ่บเวอร์ว้าว สวัสดีนะครับเขาเดินหนีผมไปเลย <laughs> เขาทำงานของเขาอยู่อ่ะอุ้ยร้านเขาใหญ่มากทุกคนดูสิ มีนี่ด้วยผัก ผักแพงมากคนนี้คนนี้คนนี้ สวัสดีฮะ โอ้ วิคนไทยเหรอ โอ้ ใช่แน่ๆเลยมีหมวกแล้วก็มีธงอย่างนี้ ไม่งั้นเขาก็คงจะกดสุ่มมา แต่ว่าสุ่มปกติสุ่มไม่ค่อยเจอธงไทยเท่าไหร่นะ Somnoi เคยใส่หมวกนั้นคิตตี้นั่นเธออีกแล้วเหรอ โอ้คิตตี้คิตตี้เต็มไปหมดเลยที่มันอะไรอะ impostor ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมว่าการกดติดตามไม่ทำให้เสียตังค์แต่อย่างใดดังนั้นฝากกดติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่า คิตตี้เองก็เป็นอย่างนั้นน่ะ นั่นมันคิตตี้ไม่จริงอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาคิตตี้ไม่ไม่ไม่